สวัสดีครับแต้มนี้มาดูตัดหน้าพิชิตมาตรฐานนะครับ วิดีโอชุดนี้อาจจะไม่มีช็อตกินสามกินสี่สวยๆนะครับแต่ว่า เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ นิยมเล่นแต้มตัดหน้านะครับเวลาเจอกับมาตรฐานทรงนี้นะครับ เราก็จะขึ้นเก้าไปสิบสามนะครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้ตัวหนังสือมันขึ้นมาบังนะครับบางท่าน บางท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับจังหวะต่อเนื่อง ขอขอซ้ำนะครับเนื่องจากตัวหนังสือขึ้นมาบังนะครับโอเค นี่นะครับเราต่อนี้เข้าไปนะครับพิชิตตัวนี้เข้าไป คู่แข่ง เดินต่ออีกนิดหน่อยนะครับ ตัวหนังสือขึ้นมาบังแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับพอคู่แข่งต่อผมก็เลยจับกินนะครับ จังหวะนี้คู่แข่งกดยอมแพ้ครับผม เพราะว่าไปไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ